ROVE ทำไมไม่มี O และทำไมไม่มี E
To paint more
เพราะเรา นั้นเรียกว่ารักสวัสดีครับผม
is to see more.
<laughs> เกมนี้เล่นหยานะทุกคน ชนกับชนใครชนยีนานะทุกคน โอ้ยีนาดักพุ่มอีกแล้ว เฮ้ย
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
เฮ้ยเขาไม่ดักพุ่มแฮะ น่าจะยังไม่สองก็เลยไม่ดัก ตอนนี้เทนกับแรดเราเข้าโอ้ยผมเพลิน ดีนะเขาไม่มาทุก คน
To paint more is to see more.
<laughs> เท นกับแรดเราได้ปะนะไหวปะนะ โอ้โหโอ้โหออกได้ปะนะเอ้ยแรดได้ชนเว้ย ขอดูก่อนขอดูก่อนเอ้ยเทนไทยโอ้โหจดจดจดโอ้โหแล้วโดนก่อนได้จังใส เอายีนาอยู่กลาง
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
ผมต้องพูดโอ้ผมรู้เพิ่งรู้ว่า <coughs> อ๋อ ผมเพิ่งรู้ว่าแคสนี่ เราต้องใช้พลังเหมือนกันนะทุกคน โหเราต้องใช้พลังในการพูดเยอะเลย อย่างลิมโบ้ผมเนี่ย ใครยังไม่ดูไปดูด้วยนะครับ ผมพูดเบาไปหน่อยเดี๋ยว EP 2นี่ผมพยายามจะพูดดังๆ เป็นเกมแนวไขปริศนาทุกคนลิมโบ้ เดี๋ยวผมก็ลงเกมแนวนี้หน่อยๆเยอะหน่อย ไขปริศนาทุกคน
Ally has been defeated.
โอ้ยทำไมเทลเราโดนคาป้อมเลยเหรอ คาป้อมปะน่ะตายตรงไหนอะ ไม่เห็นนะไม่เห็นศพ คาป้อมจริงด้วย
Enemy has been defeated.
Now, the others must be creating art
โอ้คีล่าเรา
Has been defeated.
ผมไม่ออกไม่ต้องออกก็ได้มั้งตัดเลือดออกกันเวทดีกว่า ตอนนี้เขาเข้าเร็วนะทุกคน
To paint more
เขาเข้าไว ออกไวนะ
is to see more.
เราต้องใจเย็นๆ ทีมเขาเข้าเร็วมากเพราะว่าเป็นเพน <coughs> เราพูดดังกว่านี้ <laughs> ทีมเขาจะเข้าไวมากทุกคน
Masterpiece!
You have defeated an enemy.
ฮันเน่เป็นไงทุกคนโดนโยกหลบโอ้โห ประกบดาบอีกแล้วอุตส่าห์โยกหลบได้ <laughs> โอ้ย
An enemy has been
โยกหลบยีนาได้เจอแอนเนตอันตินะทุกคน
defeated.
เขาประสานกันเก่งกว่าผมเหรอ มันไปได้ยังไง
Entirely new vision.
ผมอุตส่าห์โยกหลบแอนเนตเอ้ย
Thrill.
โยกหลบยีนาได้
Ecstasy.
เท่าแต่ได้ช็อตแล้วทุกคนได้ช็อตแล้วเดี๋ยวผมเอาไปลง short ทุกคนมาดู short ผมด้วยนะ พอดู short เสร็จแล้วก็ มาดูคลิปด้วยนะทุกคน ผมเป็นเด็กฝึกหัดน่ะ <coughs> เด็กหัดไลฟ์ เด็กหัดโอ้ยสองตัวนิ่งแล้วไม่ไหวอ่ะซีซี จ้าพี่จ้า
กำลังไป
โอ้โห อะไรนักหนาวะน่ะ
Now,
พอเหอะ
the others must be creating art on Dream Mountain.
ไม่ไหวป่ะ ไม่อยากเล่นเลยอะ ใจเย็นได้ป่ะใจเย็นได้ป่ะ ใจเย็นได้ป่ะอันนี้เล่นได้ ยังตีละ
An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยหลอดเว้ย ไอ้พวกนี้ แล้วเทลเราแพ้โจ๊กเกอร์ทุกคน ยากจัดเลยแบบนี้ <laughs> เทลเราไปแพ้โจ๊กเกอร์ทุกคนคือเข้าทำไมก็ไม่รู้ รู้ว่าแพ้ทางนะแต่ก็แบบ โอ้ย
Now,
<laughs> นี่ก็ลุมเราจัดเลย
the others must be creating art on Dream Mountain.
อะไรนักหนา โดยเฉพาะแอนเนตนะทุกคนผมต้องออก
An ally has been defeated.
ดาบโอ้โหและโดนนีนา ไอเราก็ โหกันทันไหมนะ ดักพุ่มนะทุกคนดักพุ่ม นี้
An enemy has been defeated.
ดักพุ่มนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
เออเบื่อไอตัวดักพุ่มแล้วมันเบิร์ดทีเดียวหายจริงโว้ย จะเล่นกับมันยังไง
ป้อมเลน Dark เรา
ตาย
Have been defeated.
ถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ผิวเหรอ ผิวจริง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ผมนึกว่าผมกะจังหวะถูกตะกี้กะจังหวะไปโดนบัตเอ้ยโดนบัตวะโดนงัด โดน51ยีนางัดนะทุกคนก็เลยแบบลำพลาดนิดหน่อย ไม่รู้สึกเกม อัปเดตปะ
An enemy has been defeated.
ไม่รู้ฮะสัมผัสผมไม่เหมือนเดิมเลยไม่รู้ <laughs> แต่รู้สึกคล่องขึ้น
It's an entirely new vision.
นะทุกคน รู้สึกมันจะคล่องขึ้น หรือเปล่านะ ออกนี่เลยแล้วกัน ทีมนี้กวนโอ้ยทุกคน ซีซีเขาเยอะ ตอนแรกผมก็อยากเอา offlane ตัวอื่นมาแหละแต่ส่วนมากเล่นเกมนี้ผมก็เล่นแค่ป่ากับ carry ทุกคน แล้วก็เล่นไม่กี่ตัวนะ
The ecstasy
<laughs> ป่าผมก็ยังมีนา คอส ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่น
must have that illustrated.
คีล่า เพนิดหน่อย
ฝากดูแลตัว
มันก็ meta ไม่กี่ตัวเนาะเกมนี้ ใช่ไหม มีป้อมซะเลย
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
<laughs> ช่วยไม่ได้นะเดี๋ยว <laughs> ทำไมนายฟิกไปตรงนั้นน่ะเราเดินมาด้วยกันแท้ๆไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ตีดิ ตีให้ตั้งครึ่งหนึ่งแล้วฮัลโหล อ๋อคีร่าเราไม่มา
Impasto!
โอ้โห ขึ้นไปอีกเหรอ หายไม่ได้เปล่าสักตัวหนึ่ง หมดละหมดละหมดละหมดของแล้วหมดของแล้วหมดของเล่นแล้วหมดของเล่นแล้ว เพนถ่ายสวยมากนะทุกคนเห็นผมจะเล่นเพื่อนเลยเล่นด้วย เล่นสวยมากชมก่อน เล่นสวยเกิน <coughs> ต้องใช้พลังเยอะๆผมอยากเป็นเหมือนพี่เอกนะทุกคน
A painting is like a window
ผมอยาก เข้าตี้พูดเลยพูดเลย
into the painter's mind.
พูดไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า อยากเข้าตี้อันนี้แน่นอนตี้ใส่นัว แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีคอม
Impasto!
<laughs> ตี้ใส่นัวโดนอย่างเงี้ยมันต้องโดน มันต้องโดน เดี๋ยวมันกวนติเดี๋ยวมันกวนติ
The thrill,
โหเอ้ยจ็อกเกอร์เขารู้ดีทุกคน
the ecstasy,
หลบไปหลบมานั่นโรยีนาดักมันนะ
must have that illustrated.
ได้ดาบมาแล้ว ขึ้นดาบเสร็จขึ้นกันเวทแล้วทุกคนสายหนานะเนี่ยไม่ไหว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราจะเล่นสาย damage ไม่ได้นะทุกคนตัว burst เขาเยอะ เยอะมาก
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
<coughs> ที่ผมออกจอกเกาะมาเพราะอะไรเพราะว่าหยานนะครับใช่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความรู้สึกผมนะผม ถามว่าผมเก่งไหมไม่หรอกเวลากด ulti เหมือนหยานจะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะเสริมจอกเกาะทุกคน และยิ่งเสริมกับ
A painting is like a window
ไอตัวนั้นไอดาบแดงเนี่ย
into the painter's mind.
มุลาใช่ไหม ใช่มุลาจะทำให้หยานเจาะแท้งได้แรงมากทุกคน นั่นแหละผมเอาไว้ลำแท้งด้วยแหละเข้าไม่ถึงเลยบางที <laughs> ใช่
ป้อมเลน Dark ของเรา
บางทีเข้าไม่ถึงหรอกไอ้พวกนี้อะ แต่คิดว่าเราไปกับเพนนู่นละ โอ้ผมโดนแอดเน็ตแรงเกินอ่ะทุกคนเห็นปะ ออกไปดูมุลาแป๊บเดียว <laughs>
Uncultured brutes, all of them.
โอเค เขาไม่ลงแล้วนะ
What do they know of an artist's struggle?
มุลาภาษาสีฟ้าเรียกอะไรบล็อกเกนสเปียร์ใช่
รวมตัว
แต่ทีมนี้เขาไม่มีแท้งนี่หว่าแต่ก็ต้องออกจากเกาะอยู่ดีแหละ
Impasto!
เพนเราค้ำคนเดียวไม่ไหวอะทุกคน
Have that onslaught!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath!
You're not worthy of my
ที่ผมเงียบนี่ไม่ใช่มีอะไรนะทุกคน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทำสมาธิอยู่ <laughs> ต้องเข้าใจผมหน่อยทุกคน ที่ผมเงียบเพราะผมเนี่ยผมทำสมาธินี่แหละ ไม่มีอะไรหรอก
Team has destroyed a tower.
ที่เทลเราตายครับโอ้โห ขื่อนี่ก็ข้ามไม่ได้เหรอห ยาน
Uncultured brutes, all of them.
อะไรเนี่ย
What do they know of an artist's struggle?
คนอื่นเขาข้ามได้หมดเลยนะเพื่อน หรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
เอาเลย อ้าวโทษที ดักนี่แล้วกัน
Masterpiece!
นั่นแน่โดน เรียบร้อย
You're not worthy of my.
<laughs> เอาแล้วโดนด้วย
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยขอบคุณ
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณที่ผลักออกมา
Double kill!
อ๋อ โอ้ โห เฮ้ยชิป
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
หนาเกินนี่นะทุกคนเห็นไหม
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
<laughs> หนาเกินไปพี่ ออกดาบแดงนะทุกคน ผมไม่อาไม่ต้อง
Executed.
เทนเก็บหมดเทนเก็บเทลโอ้ยนิดนึงเพื่อน
Enemy ultimate.
<laughs> เพลงเราออกหนาอยู่เพลงเราออกอันนี้มา โอ้เทลเราถ้าได้เจาะเกาะตะกี้น่าจะยิงเพนเข้าแต่เทลไม่ออกเทลออกดุดเลื่อนมาก่อน ถ้าออกเจาะเกาะเมื่อกี้เพนน่าจะตายทุกคนเพนน่าจะไม่รอด แต่ยีน่าถึกมาก
Entirely new vision.
กดอันติ แบบถึกโคตรโคตร <laughs> ทุกคนเห็นไหมผมฟันไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ม้วนตัวไปครั้งหนึ่งโอ้โหนึกว่าเป็นอมตะเลือดไม่ลด <laughs> สวัสดีเพน สวัสดี ไปไหนจ๊ะ
To paint more is to see more.
ไปไหนอะ เพื่อนไม่มาเฉยๆนะไม่ใช่เลยหรอก
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ไปเลยสจวต
Shut down.
ฮ่าฮ่ามีดาบเฮ้ยอย่างหนากดดาบเฮ้ยหรือว่ายีนาเขากดเหมือนกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมก็เลยตีไม่เข้า ตีมันเร็วตีมันเฮ้ยถอยก่อนเพื่อนโอ้โห
An ally has been defeated.
อะไรจะขนาดนั้นเพื่อนเทล
An ally has been defeated.
All of them.
ก็รู้ว่าตัวมันตัวอะไร
Artist's struggle.
ดับแดงดับแดงทุกคน14วิ14วิ ท่านแน่
An enemy has been defeated.
สจวตจะอันติใส่เรา เราไม่ให้ยีนาเล่น ผมไม่ค้ำเฉยๆให้คีร่าเราได้เล่นนะคีร่าเราเก็บ 2ทุกคน
Double kill.
<laughs> คีร่าเราเก็บไป 2
Your tower has been destroyed.
Now,
เดี๋ยวเขาไปช่วยคีร่าไงผมก็มายืนให้
others must be creating art on Dream Mountain.
ผมไม่ได้ ออกอันนี้มานะทุกคน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เขาเรียกว่าอะไร ม้วนผิดทาง <laughs> เนี่ยเวลาไฟใหญ่ผมก็จะแบบเนี้ยทุกคน ทำไงได้อะผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> ได้แค่นี้ทุกคนทำสมาธิอะ บางทีพลาดนิดเดียวคือตายได้เลยนะทุกคน
Will
เรามาดักเพลง
must have that illustrated.
An enemy has been defeated.
ก็ต้องโดดมาแถวนี้ทุกคนมันจะโดดไปไหนได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate.
ดาบกดแล้วแล้วก็
Been defeated. Double kill. Embellish. Triple kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
Your team has
โดน <laughs> ไม่หลอดลักอย่างตรงนี้มันเอาเรื่องแน่เพื่อน เรื่อ
แตกหมดแล้ว ซุปเปอร์ครีป
ขอบคุณครับ
เลนกลาง
ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ผมลงได้แค่เกมเดียวแหละทุกคนลงเยอะไม่ได้เน็ตไม่มี <laughs>